สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru JoJo Talk Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เราจะมาพูดถึงคำศัพท์คำนี้ออกเสียงว่าอะไรกันแน่ โอ้โห มีหลายคำถามเหลือเกินครับ ระหว่าง live live นะครับ live live แรกนะครับ นักเรียนต้องรู้จัก part of speech ของมันก่อนนะครับ ถ้าคำคำนี้เป็น verb เป็นคำกริยา จะออกเสียงว่า live live นะครับคำนี้ออกเสียงว่า live นะครับ ซึ่งแปลว่าอยู่อาศัยหรือว่าใช้ชีวิตนั่นเองนะครับ เอาเรามาดูตัวอย่างกันครับที่คำว่า live นะฮะในรูปแบบประโยคนะครับ ก็คืออย่างเช่น dolphins live in the ocean. Dolphins live in the ocean. ปลาโลมาอาศัยอยู่ในมหาสมุทรนะครับ หรือ I live in Chiang Mai หรือถ้าจะเป็น present perfect เลยก็บอกว่า I have lived in Chiang Mai for 30 years. Where do you live? นะนี่เหล่านี้คือเป็น live หมดเลยครับ เป็น verb นะครับ ออกเสียงว่า live นะครับ ซึ่งลักษณะโครงสร้างของ verb เนี่ยจะต้องตามด้วยประธานนะครับ มีประธานก่อน แล้วก็มีคำกริยานั่นเอง ก็จะขึ้นอยู่กับว่าอยู่ tense อะไรนะครับ ซึ่งสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังของครูโจโจ้ได้นะครับ ต่อมาครับ ถ้าเป็น adjective นะครับ หรือคำคุณศัพท์เนี่ย จะออกเสียงว่า live live นะครับ ก็ลักษณะของคำ adjective เนี่ยก็คือจะขยายคำนามจะอยู่หน้าคำนามนะครับ อย่างเช่น live news live show live performance เหล่านี้จะอยู่นำหน้าคำนาม มีคำนามปิดท้ายนะครับ เพราะว่า live จะขยายคำนามว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับคำนี้ที่เราจะได้ยินกันบ่อยนะครับตัวอย่างเช่น they watch news on YouTube นะครับ อันนี้คือประโยคปกติคือดูข่าวธรรมดาทีนี้จะขยายคำว่า news นะครับว่า they watch live news on YouTube ก็คือว่าเขาดูข่าวสดนะครับ สดๆเลยเนี่ยนะฮะที่ YouTube นั่นเองนะครับ เราจะใช้คำว่า live นะแปลว่าสดเนี่ยกับสิ่งที่เขาเผยแพร่ใช้กับ on นะครับ live on Facebook live on YouTube ซึ่ง adjective เนี่ยจะสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่า subject ตามด้วย verb to be นะครับ แล้วตามด้วย adjective อย่างเช่น the show is live อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือการแสดงสดเนี่ยการแสดงเนี่ยมันถ่ายทอดสดนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมานะฮะ เจอคำว่าเติม s คำว่า live หรือ live เนี่ยเติม s ขึ้นมาเกิดปัญหาอีกแล้วครับผม บางทีก็อ่านว่า lives บางทีก็อ่านว่า live Adjective ไม่เติม s นะครับ adjective ไม่เติม s แต่อ้าวทำไมบางทีอ่านว่า lives บางทีอ่านว่า lives ตกลงยังไง แน่นอนครับ เหมือนเดิมครับ เราไปดูที่ part of speech ของมันนะครับ ถ้ามันเป็น verb ยังไงก็ต้องออกว่า lives นะครับ คือ live ที่เป็นใช้กับคำนามเป็น he she it หรือว่าเป็นเอกพจน์บุรุษที่3เนี่ยนะครับ คนที่กล่าวถึงเนี่ยเราใช้ lives เติม s นี่อยู่ใน present simple tense นะครับแต่ถ้าเจออีกคำหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่านว่า lives lives ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับถ่ายทอดสดนะครับ เพราะนั่นคนละเรื่องกันแน่นอนนะฮะ adjective ไม่เติม s นะครับ แต่คำที่เติม s ได้อีกคำหนึ่งก็คือคำนามนะครับคำนี้มันมาจากคำว่าอะไร มันมาจากคำว่า life ที่แปลว่าชีวิตนั่นเองนะครับ แล้วกฎของภาษาอังกฤษคือคำที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยนเป็น v แล้วเติม es มันเลยกลายเป็นคำว่า lives lives ซึ่งแปลว่าชีวิตนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคก็คือ A cat has nine lives. A cat has nine lives. แมว 9 ชีวิตนั่นเอง แมวมี 9 ชีวิตนะครับ นี่คือเป็นที่เขาเชื่อกันมาว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือ many lives have changed because of social media นะครับ หลาย ๆ ชีวิตนะได้เปลี่ยนไปเพราะว่า social media นะครับ This is our lives. นี่คือชีวิตของเรานะ This is our lives นะครับ เนี่ยคือเป็นคำนามหมดเลยนะฮะออกว่า lives lives นะครับ คือเป็นประธานของประโยค จะเป็นกรรมของประโยคนะครับ เป็น subject ก็ได้ หรือว่าจะเป็น object ของประโยค นั่นคือคำนามนะฮะเลยออกเสียงว่า lives เพราะมาจากคำว่า life นะครับ นั่นเองครับจบครับสรุปนะสรุปครับก็คือว่าถ้าเป็น verb ออกเสียงว่า live เติม s ก็ออกเสียงว่า lives นะครับ ถ้าเป็น adjective ออกเสียงว่า live live ส่วนถ้าเป็นคำนามนะครับ มันมาจากคำว่า life ที่แปลว่าชีวิต เปลี่ยน fe เป็น ves เพื่อเป็นพหูพจน์ ก็เลยกลายเป็น lives lives ซึ่งแปลว่าชีวิตนั่นเองหลาย ๆ ชีวิตนั่นเองหวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้จะไขข้อสงสัยของนักเรียนได้นะครับ
หวังนะครับ
แล้วถ้าไว้มีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะ หรือว่าจะ inbox มาที่เพจของคุณครูโจโจ้ก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาติดตามว่าคลิปต่อไปนะครับจะมีคำศัพท์อะไรนะครับที่เราจะมานำเสนอให้กับนักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบหรือถูกใจนะอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วย subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูโจโจ้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ